สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้พาทุกคนมาติดตามมาอัปเดตบ้านหลังนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ บ้านหลังนี้ งบประมาณเท่าที่ถามน้องดูนะครับ เป็นงานเหมาครับของช่างก็ ซื้ออุปกรณ์อะไรหลาย ๆ อย่างมาเองนะครับ เพื่อที่จะให้ช่างได้จัดการให้นะครับ ค่าช่างเป็นงานเหมานะครับ 150,000 บาทนะครับ แค่นั้น นะครับ แล้วหลังจากนั้นอุปกรณ์นะครับ เท่าที่สอบถามน้องดูนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 450,000 บาทเป็ดเสร็จแล้วบ้านหลังนี้ นะครับ พร้อมเข้ามาอยู่ก็น่าจะอยู่ที่ 600,000 บาทครับ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง แล้วก็ ด้านนู้นเข้าฝั่งด้านนู้นทำเป็นที่จอดรถก็ได้นะครับ หรือจะเรียกเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับ แต่ละล็อกตรงนี้คือ 3.5 เมตรครับ ตรงนี้ครับล็อกตรงนี้ 3.5 นะเป็น 7 แล้วนะครับ แล้วก็ล็อกที่อยู่ฝั่งด้านนี้คือ 5 เมตร ก็จะเป็น 12 เมตรครับ งานเหมาช่างค่อนข้างที่จะทำเร็วอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเสร็จเมื่อไหร่เขาก็จะไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะมา ทำอีกนะครับ ก็จะประหยัดในเรื่องของเวลาที่เขาจะไปทำที่อื่นได้ด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของบ้านที่เรียกว่างานเหมานะครับ ด้านข้างนะครับ จากด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับ เบ็ดเสร็จรวมอยู่ที่ประมาณ 16 เมตรครับ ด้านหน้านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 เมตร โดยประมาณ ล็อกแต่ละล็อกตรงนั้นก็ 3.5 3.5 ก็จะเป็น 7 7 11 นะครับ ด้านนู้นด้านหลังนะครับ เบ็ดเสร็จรวมแล้ว รวมทั้งตัวยื่นออกไปก็อยู่ที่ประมาณ 16 เมตร โดยประมาณนะครับ แบบนี้ครับ ตรงนี้ด้านหน้าก็จะมีการ ทำเสาเป็นลวดลายนะครับ โอบปูนขึ้นมาแล้วก็รอดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บ้านหลังนี้ สีนะครับ สีข้างในนี่เป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยว เราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน แล้วก็ น้องนะครับ น้องทำงานอยู่ชลบุรีนะครับ ตอนนี้น้องได้ลาออกจากงานประจำแล้วเพื่อที่จะ กลับมาอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ เท่าที่สอบถามน้องดูนะครับ อยากจะมาทำในเรื่องราวของการเกษตรครับ นี่ครับ บริเวณด้านข้างเป็นประมาณนี้ครับ ฉาบปูนเสร็จแล้ว อันนี้คือบริเวณพื้นที่ข้างๆบ้านของน้องครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ อยู่ที่บ้านลันแต้ครับ ผมตำบลเทพปรึกษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ระบบไฟเบ็ดเสร็จนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ข้างในก็ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ปูกระเบื้องนี่ครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้จะกว้าง 3.5 คูณ 7 นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดในเรื่องของสีข้างบนบ้านครับ กระเบื้องนี้ก็จะเป็นของแกรนิโตนะครับ เป็น ลายแบบนี้ครับ 60 คูณ 60 ครับ ขนาดกระเบื้อง ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะ นี่ครับใช้ อยู่ที่ประมาณสัก 20 เซนนะครับ ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่า 15 เซนหรือ 20 เซนเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ นี่ครับ ปูขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ได้ทาสีคาดนะครับ แต่ก็ใช้กระเบื้องเลย เป็นแบบนี้ครับ การเก็บงานในรายละเอียดข้างบนบ้านค่อนข้างจะโอเคครับเรียบร้อยดูเนียนสนิทเลยนะครับประตูบ้านครับก็จะอยู่ ตรงนี้ครับแล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านจะต้องการในรูปแบบไหนครับ ห้องแรกครับ 3.5 คูณ 3.5 เมตรข้างในเป็นสีฟ้าครับ ข้างบนนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ช่างก็จะรองรับในเรื่องของการติดแอร์ก็จะห้อยสายไว้ถ้าในกรณีที่ของเจ้าของบ้านจะติดแอร์นะครับ เป็นแบบนี้ หน้าต่างนะครับช่างปัจจุบันนี้เขาก็จะ ทำแบบนี้นะครับก็หมายถึงว่าทำวงกบทาทรงทาสีเสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยนำหน้าต่างมาใส่ซึ่งมันก็สามารถที่จะ ป้องกันในเรื่องของการที่หนึ่งแหละครับเวลาฉาบปูนนะครับหน้าต่างจะได้ไม่เปื้อนเวลาทาสีมันก็จะไม่ได้โดนสีอีกนั่นแหละครับเห็นไหมครับรูปแบบในเรื่องของการทำบ้านทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่เรียกว่า อุปสรรคที่มองเห็นนะครับถ้าเกิดว่าฉาบถ้าทาสีโอ้โหมันจะวุ่นวายนะครับช่างก็เลยเปลี่ยนรูปแบบใหม่มา หลายๆหลังก็จะเห็นเป็นประมาณนี้ครับ ห้องที่2ครับ 3.5 คูณ 3.5 นะครับ โอเคอยู่นะครับตามที่เห็นเลย สีฟ้าเข้มครับก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมของเรานะครับถ้าชอบแล้วก็คิดว่ามันใช่ก็เอาไปใช้แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันยังไม่ใช้ก็นำไปปรับปรุงแค่นั้นเองครับพาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่เราจะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการสร้างบ้านนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ 3.5 คูณ 3.5 ส่วนห้องนี้ก็อย่างที่อธิบายไปเป็นห้องโล่งครับ 3.5 คูณ 7 เมตรนี่ครับ ถ้าในกรณีที่เราจะตัด ห้องที่เก็บของห้องด้านนู้นออกมันก็สามารถที่จะ ลดค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังทะลุไปนะครับนี่ ด้านนี้จะเป็นห้องครัวครับยังทำอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ ทะลุออกมากว้างอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ5 เมตรเลยนะครับ5 คูณ 12 โดยประมาณก็จะมี2ห้องน้ำครับแต่ว่าห้องน้ำนี่ยังไม่ได้เสร็จนะครับ แบ่งออกเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็จะแบ่งออกเป็นห้องสุขานะครับกำลังปูกระเบื้องอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับเห็นไหมครับ ก่อบล็อกก่ออะไรขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นซิงค์ต่างๆเหล่านี้เป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้น้องได้ขนของมาแล้วนะครับเพื่อที่จะเนี่ยครับย้ายมาอยู่ นะครับก็อย่างที่บอกว่าทำงานอยู่ชลบุรีตอนนี้ได้ขนของอะไรกลับมาเพื่อที่จะอยู่แล้วพร้อมที่จะอยู่แล้ว ตามที่เห็นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับแล้วก็อนาคตก็จะเป็นห้องขายของหรือจะเป็นที่จอดรถก็ได้ถ้าในกรณีที่คนจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับเป็นประมาณนี้ นี่ครับแล้วก็ปูกระเบื้องอะไรต่างๆก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงส่วนข้างบนนี่จะเป็นโครงเหล็กครับเป็นเหล็กม้วนเพื่อที่จะให้อากาศมันถ่ายเทได้ง่าย เป็นแบบนี้ครับ ข้างบนก็จะเป็นโครงเหล็กเหมือนกันครับ <coughs> มันจะได้ไม่ร้อนนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้มีการก่อปูนนะครับ แต่ว่าก็จะทำเป็นโครงเหล็กเป็นหลังคายื่นออกไปเพื่อที่จะแบบ ตากผ้าประมาณนั้นเลยครับ มันจะได้ไม่เปื้อน เวลาที่มีฝนตกลงมา มันจะได้ไม่มี ฝนชะล้างนะครับ ก็ประมาณนั้นครับ ส่วนข้างหลังตัวนี้ครับเทพื้นออกมานะครับ เป็นพื้นในการที่จะแบบ ทำอะไรอ่ะ <laughs> หลายๆอย่างประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ พาทุกคนได้มาติดตามดูนะถ้าเสร็จสิ้นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับว่าเมื่อเรียบร้อยแล้วจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็ราคา จะยังอยู่ที่ 600,000 หรือไม่ แต่ว่าตอนนี้น้องก็บอกว่าน่าจะอยู่ที่ราคานี้แหละนะครับ ไม่น่าจะเกินนั้น นะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ